ดูเรื่องของเสี่ยโก้ครับนายก่อเกียรติ พานิชยารมณ์ครับโปรโมเตอร์มวยโลกครับรางวัลยอดเยี่ยมเอเชียนะครับสามสถาบันรุดทวงถามความเป็นธรรมที่สำนักงานนะครับปปชกรณีอดีตผู้บริหารขสมกครับร่วมกับทางบริษัทแพนบีมีเดียจำกัดมหาชนครับปลอมลายเซ็นตนเองและภรรยาเพื่อฮุบสัมปทานครับโฆษณาบนรถเมล์ขสมกครับก่อให้เกิดความเสียหายครับกว่า ห้าพัน ล้านบาทและภาครัฐเสียหายกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทด้วยกัน โดยที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปชครับจังหวัดนนทบุรีนายก่อเกียรติผานิชยารมณ์นะครับโปรโมเตอร์มวยโลกรางวัลยอดเยี่ยมเอเชียสามสถาบันเดินทางมาพร้อมกับทีมงานกฎหมายและคณะสื่อมวลชนเพื่อทวงถามความคืบหน้ากรณีร้องเรียนอดีตผู้บริหารระดับสูงของทางขสมกกับพวกเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตปลอมแปลงลายเซ็นนะครับลายมือในการปลอมแปลงเอกสารและใช้อำนาจโดยทุจริตปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเป็นเหตุให้บริษัทก่อเกียรติกรุ๊ปจำกัดได้รับความเสียหายจากการเป็นเจ้าของสัญญาสัมปทานเช่าพื้นที่โฆษณาบนรถโดยสารครับยูโรทูของขสมกมากว่าสิบปีครับมูลค่าความเสียหายมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทอีกทั้งยังเป็นผลต่อเนื่องครับให้เกิดความเสียหายต่อทางภาครัฐกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทด้วยโดยกรณีครับดังกล่าวครับตนได้ยื่นร้องเรียนต่อทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามทุจริตในภาครัฐหรือปปทในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ผ่านมาซึ่งสำนักงานปปทนะครับได้รวบรวมพยานหลักฐานและพิจารณาแล้วเห็นว่าเรื่องร้องเรียนดังกล่าวนี้ครับเป็นการกล่าวหาเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐซึ่งอยู่ในขอบข่ายอำนาจของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปชและสำนักงานปปทได้ส่งเรื่องร้องเรียนดังกล่าวนี้ไปยังสำนักงานปปชตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริตพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของสำนักงานปปชตามหนังสือด่วนที่สุดที่ปปศูนย์ศูนย์หกทับหนึ่งห้าเก้า ลงเมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด และในวันนี้คือวันที่ หก มกราคมนะครับที่ผ่านมาครับเป็นช่วงเวลาที่เลยมาถึง สามร้อยยี่สิบสอง วันหรือมากกว่า สิบ เดือนแล้วดังนั้นกระผมนายก่อเกียรติผานิชยารมณ์ครับจึงขอติดตามพิจารณาเรื่องร้องเรียนเจ้าหน้าที่ขสมกซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐปฏิบัติหน้าที่โดยสุด โดยทุจริตนะครับใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบและปฏิบัติหน้าที่ทางราชการโดยไม่ชอบเป็นเหตุให้ทางบริษัทก่อเกียรติกรุ๊ปจำกัดเจ้าของสัมปทานโฆษณาบนรถยนต์นะครับโดยสารยูโรทูของขสมกตัวจริงได้รับความเสียหายมานานกว่า สิบ ปีเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า ห้าพัน ล้านบาท
ครับจากนั้นครับทางด้านของนายก่อเกียรติพานิชยารมณ์โปรโมเตอร์มวยโลกก็ยังได้พูดถึงการที่ต้องมาติดตามเรื่องที่สำนักงานปปชด้วยว่าเหมือนกับมีการดำเนินการจากช่องทางอื่นๆในการชะลอการพิจารณาเรื่องร้องเรียนดังกล่าวโดยสังเกตได้จากหนังสือด่วนที่สุดที่ส่งจากสำนักงานปปท มายังสำนักงานปปช.จนถึงวันนี้ก็รวม สามร้อยยี่สิบสอง วัน แต่ทำไมยังไร้ความคืบหน้าใดๆทั้งสิ้น หรือความหมายของคำว่าด่วนที่สุดระหว่างประชาชนที่ประกอบสัมมาอาชีพสุจริตแบบเรา กับเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.จะเข้าใจไม่เหมือนกัน ซึ่งนายก่อเกียรติก็ยังทิ้งคำถามถึงสำนักงานปปช.ด้วยว่า กรณีที่ผู้อำนวยการขสมก.ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงกรณีที่ตนทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีลงวันที่ เก้า ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ทางด้านขสมก.ชี้แจงกรณีปลอมลายมือชื่อในการลงนามสัญญาเช่าเนื้อที่โฆษณาบนรถโดยสารของขสมก.ว่าขสมก.ดำเนินการตรวจสอบเอกสารสัญญาขั้นตอนดำเนินการและข้อมูลที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ผลการตรวจสอบยืนยันชัดเจนว่าข้ออ้างดังกล่าวไม่ได้เป็นความจริงเลย และจากการตรวจสอบกับคู่สัญญากับทางด้านบริษัทแพนบีมีเดียจำกัดมหาชนพบว่าเป็นข้อพิพาทเดิมที่เกิดขึ้นกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา และผ่านกระบวนการยุติธรรมอย่างครบถ้วนแล้วด้วย อีกทั้งทางขสมก.ก็เคยใช้สิทธิตามกฎหมายดำเนินคดีกับผู้ร้องเรียนในประเด็นเดียวกันมาก่อนทำให้ประเด็นดังกล่าวไม่ใช่ข้อมูลหาใหม่และยุติในทางกฎหมายกับผมนายก่อเกียรติพานิชยารมณ์ขอเรียนต่อสื่อมวลชนว่าหลังจากผมได้มีข้อพิพาททางคดีกับบริษัทแพนบีมีเดียจำกัดมหาชนแล้วผมได้พบหลักฐานใหม่อันเป็นเอกสารที่มีการปลอมลายมือชื่อมีการใช้เอกสารปลอมและนำเอกสารดังกล่าวนี้ไปใช้ในการปลอมแปลงลายมือชื่อในการลงนามเช่าเนื้อที่โฆษณาบนรถโดยสารของขสมก.อันเป็นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยทุจริตโดยมิชอบของเจ้าหน้าที่ขสมก.อีกมากกว่า ห้าสิบ ฉบับในการเปลี่ยนแปลงข้อแก้ไขสัมปทานเช่าเนื้อที่โฆษณาบนรถโดยสารของขสมก.จึงมีความจำเป็นต้องลุกขึ้นมาต่อสู้ร้องเรียนการทุจริตสัมปทานโฆษณาบนรถยนต์โดยสารของขสมก.ในครั้งนี้เพื่อปกป้องสิทธิขั้นพื้นฐานของพลเมืองไทยคนหนึ่งตามที่ปรากฏในรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรในการใช้สิทธิฟ้องร้องดำเนินการทางกฎหมายกับเจ้าหน้าที่ขสมก.ที่กระทำผิดกฎหมายต่อบริษัทแพนบีมีเดียจำกัดมหาชนพร้อมกับพวกร่วมกันกระทำความผิดด้วยสิทธิอันพึงมีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
นอกจากนี้ครับตนยังได้ฝากถึงพี่น้องสื่อมวลชนครับพิจารณาภาพประธานบริหารสื่อยักษ์ใหญ่บริษัทแพนบีมีเดียจำกัดมหาชนครับอยู่ในงานเลี้ยงร่วมเฟรมเดียวกับบุคคลที่ถูกกล่าวถึงว่ามีความเกี่ยวพันกับทางสแกมเมอร์อย่างมากในขณะนี้ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่อีกทั้งอาจครับมีคำถามว่าการดำเนินการร้องเรียนเรื่องเจ้าหน้าที่ขสมก.ปฏิบัติหน้าที่ทุจริตปลอม ลายมือชื่อครับใช้เอกสารปลอมใช้อำนาจโดยทุจริตปฏิบัติราชการโดยมิชอบร่วมกับบริษัทแพนบีมีเดียจำกัดมหาชนกับพวกเปลี่ยนแปลงแก้ไขสัมปทานเช่าพื้นที่โฆษณาบนรถยูโรทูของคสมกมากกว่าสิบปีเป็นเหตุให้กับผมเสียหายกว่า ห้าพัน ล้านบาทและได้ดำเนินการ ร้องเรียนผ่านหลายองค์กรครับในช่วงต้นปี สองพันสิบแปด ที่ผ่านมาแต่จู่ๆกลับเงียบหายไปจึงขอแจ้งต่อพี่น้องสื่อว่ามีบุคคลผู้หนึ่งครับสมมติชื่อหม่อมหลวงสอนะครับมาพบกับกับผมเพื่อขอให้แจ้งครับทราบว่าขอให้หยุดการร้องเรียนเจ้าหน้าที่คสมกและบริษัทแพนบีมีเดียจำกัดมหาชนกับพวกที่ร่วมกันทุจริตเปลี่ยนแปลงสัมปทานเช่าพื้นที่โฆษณาบนรถโดยสารยูโรทูครับแล้วดำเนินการไกล่เกลี่ยเคลียร์ให้ปัญหาทั้งหมดให้จบและหมดปัญหาระหว่างกันครับซึ่งจากการที่ ผู้มาประสานนะครับหม่อมหลวงสอแจ้งให้ทราบครับทำให้ผมได้ลง หลงเชื่อครับอย่างสนิทใจและหยุดการร้องเรียนดังกล่าวมาเกือบเวลาหนึ่งปีทำให้ผมสูญเสียโอกาสในการร้องเรียนเพื่อขอความเป็นธรรมและสูญเสียโอกาสทางด้านธุรกิจขณะนี้ผมได้ดำเนินการร้องทุกข์กับทางสำนักงานตำรวจนะครับในการแอบอ้างเบื้องสูงครับให้หยุดการร้องเรียนดังกล่าวเป็นการที่เรียบร้อยแล้วครับหากสื่อท่านใดครับที่ต้องการทราบรายละเอียดครับกรุณาติดต่อผมได้โดยตรงหรือติดต่อทางด้านสื่อออนไลน์ครับ โปนะครับมวยโลกก่อเกียรติร้องทุกข์นะครับได้นะครับต้องขอบคุณครับสำหรับการเผยแพร่ข่าวสารนะครับในการที่ให้ผมมีพื้นที่นะครับในการที่จะออกมาพูดถึงกรณีที่ถูกทางด้านนะครับผู้นะครับ ทำการทุจริตนะครับในครั้งนี้นะครับก็คงจะต้องติดตามครับในเรื่องของการปลอมแปลงรายชื่อนะครับโดยเฉพาะการปลอมแปลง เอกสาร
เอกสารใช่
ชื่อของคุณก่อเกียรติและภรรยานะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มีเอกสารนะครับยืนยันแล้วก็มีการส่งไปยังปปทซึ่งก็คงจะต้องให้ทางปปทกับทางปปชเนี่ยได้คุยกันนะ
อืม
เพื่อที่จะดูว่ามันจะไกล่เกลี่ยลงกันอย่างไรเพราะว่าเงินจำนวนนี้ความเสียหายเนี่ยมันมหาศาลมันถึง
ไม่น้อยนะใช่
ห้าพัน ล้านบาทแล้วก็ภาครัฐเนี่ยก็ยังเสียหายกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทด้วย
โอ้โห
นะครับมันก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะครับที่จะต้องแก้ไขเร่งด่วนเช่นกันนะครับ
ครับ
อันนี้คือเรื่องของ Sport Tonight ครับในช่วงของค่ำคืนแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับในช่วงเวลาของ Sport Tonight ครับเวลาก็หมดแล้วครับวันนี้ผมชูชุตตี้ครับแล้วก็พี่ดำอนุชต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ